Money แปลว่าเงิน What เนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้มึงไม่รู้อ่ะกูบอกมึงนี่ไง What เนี่ยแปลว่าอะไร
อ้าว ก็กูบอกกูไม่รู้
โง่ โง่จริงๆเวลาพ่อแม่ส่งให้เรียนก็ไม่เรียนโง่จริงๆ
อ้าวมึงโง่หนักเลยมันลบได้ไหมเนี่ย
นี่ I แปลว่า ฉัน You แปลว่า เธอ มันนี่ แปลว่าเงิน What ที่เถียงกันเมื่อกี้เนี่ย What เลข7แปลว่า อะไร
อ้าวก็กูบอกว่ากูไม่รู้